จ้ายายจะทำแกงบวชฟักทองค่ะ ยายก็ เคี่ยวกะทิ เริ่มสิเดือดแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะยายลี่ซื้อฟักทองจากบ้านพี่ชายมา พี่ชายที่นับถือกันนะคะอยู่ปากซอยเนาะค่ะเนาะ ฟักทองญี่ปุ่นเพิ่นว่ายายสิลองแกงบวชเนาะค่ะ อันนี้ก็ มันแครอทเพิ่นว่ายายแกงบวชใส่กันเนาะค่ะ จ้ายายจะใส่น้ำตาล เครื่องถ้วยเนาะค่ะเนาะน้ำตาลปี๊บ ลงไป กวนให้ละลายก่อนเนาะค่ะ น้ำกะทิ ลองเบิ่งเพิ่นว่าเหนียวแซ่บเพิ่นว่า ฟักทองญี่ปุ่นแต่ปลูกในเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ค่ะมันแครอทก็คือแครอทอีหลีค่ะนี่ ค่ะยายสิกวนกะทิใส่ น้ำตาลก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้ามื้อนี้ แกงบวชฟักทองใส่มันแครอท ยายลี่ก็ได้ยินแต่เพิ่น ล่ำลือว่าแซ่บเหนียวดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า อันลูกเพิ่นคือน้ำเต้าหน่วยยาวๆเนาะค่ะ ยายก็ได้ลงคลิปไปค่ะเนาะตอนไปซื้อนำเพิ่นมาค่ะ ค่ะยายก็สิใส่เกลือนิดหน่อยเนาะค่ะ เพราะปลาแหลมปลาแหลม น้ำตาลปี๊บเครื่องถ้วยพอค่ะเพราะว่า สิบ่เน้นหวานเนาะค่ะเนาะ กะทิยายก็ เคี่ยวจนเดือดแล้วล่ะจ้ะ ยายสิเอามันลงเลยเนาะค่ะ มันกับฟักทอง มันแครอทเพิ่นว่าซื้อเนาะค่ะ ฟักทองญี่ปุ่นเพิ่นว่าเนี่ยจ้ะยายก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว กะทิก็เดือดเรียบร้อยโอ้ขอโทษเด้อค่ะเด้อ ล้างจักหน่อยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ตกไปไกลหรอกค่ะ ตกแค่ตรงนี้ล่ะแต่ก็ล้างแน่เนาะค่ะ เพิ่มไฟค่ะ ยายลี่ก็สิแกงหลายแน่เนาะค่ะเนาะแบ่งเพื่อนบ้านเพิ่น มื้อเช้าเพิ่นก็ตักแกงส้มกุ้งปลาช่อนมา ให้ถ้วยหนึ่งค่ะยายก็สินี่ล่ะจ้ะ แกงบวชฟักทอง มันแครอทนี่ล่ะจ้า ไป ให้เพิ่นแบ่งเพิ่นกินเนี่ยฝาหม้อก็คนละฝา ยายสิขอบไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นเดือดเดือดก็คือสิ สุกพอดีล่ะจ้ะเพราะว่า อันนี้สิสุกง่ายเนาะค่ะเดี๋ยวยายหาหยังมาเตรียมวางก่อน สุกง่ายค่ะฟักทอง ฟักทองกับมันแครอทฟักทองญี่ปุ่น ถ้ามึงเนาะค่ะหน้าตามันสิออกมาจั่งใด ยายก็เตรียม เอาลงมาตัก ไปฝากเพื่อนๆบ้านเพิ่น จ้ะ ยุบก็สิพอดีเนาะค่ะเนาะเดือดก็น่าสิได้แล้ว เพราะว่า ฟักทองยายก็บ่ได้หั่นใหญ่เนาะค่ะ แล้วยายชิมมันก่อน แต่ว่าน่ะไอ้กะทิเดือดแล้วล่ะจ้ะ ยายเคี่ยวจนเดือดแล้วยายจังเอา เดี๋ยวยายสิเติมน้ำตาลทรายแดงไปจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บก็สิบ่แหลมเนาะค่ะ จ้ะ เติมน้ำตาลทรายแดงไปหน่อยนึง สิได้หวานแหลมเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลปี๊บก็สิได้หวานมัน ออกมันๆเติมน้ำตาลทรายแดงไป ก็สิได้แหลมออกมาหน่อยนึงค่ะ จ้ะปิดไว้ เดี๋ยวเดือดเดี๋ยวนี้ก็สิตักแบ่งเพื่อนบ้านเตรียมถ้วยไว้ก่อนค่ะ จ้ะ ตักแบ่งกันเนาะค่ะเนาะกินกันสามบ้านพุ่นละจ้ะ ฟักทอง ญี่ปุ่น2 ลูก มันแครอท2 หัว ก็ได้หม้อใหญ่นี่ละจ้ะ เดือดก็สิสุกพอดีนั่นล่ะจ้ะเพราะว่า ฟักทองกับมันนี่สิสุกง่ายเนาะค่ะเนาะ รอสักพักนึง ยายก็เซ็ตหน้าเซ็ตหลังไปจังซี่ละอยู่บ่สุกดอกจ้ะ ยายได้ยินแต่ ไอ้เพิ่น พี่ๆเพิ่นว่าอัน ฟักทองญี่ปุ่นแซ่บเหนียวเพิ่นว่า เพิ่นเอามาผัดเนาะค่ะแต่ยายลี่สิเอามาแกงบวช นี่จ้ะแกงกะทิแต่ว่าสิบ่เน้นมันดอกค่ะ เอาจักกะทิจัก3 ขีดหม้อนี่เนาะค่ะเนาะ น้ำตาลเล็กน้อยเพราะเฮาสูงอายุแล้ว เพิ่นก็ บ่ให้กินหวานกินมันหลายนะเนาะค่ะ คุณหมอเพิ่นก็สั่งอยู่ตลอด ย่านเบาหวานไขมันเนาะค่ะ อันนี้ก็แกงส้ม อาหารข้าว มีแล้วก็เตรียมหวานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะเริ่มเดือดแล้ว ยายก็สิคนนิดหน่อย บ่อยากให้กะทิมันจับตัวกัน สีสันสวยงามค่ะพี่ๆ จ๋า นั่นจ้ะ เดี๋ยวยายลีสิขยับกล้องเข้ามาหน่อยเนาะค่ะเนาะ ยายลีตั้งกล้องไกลไป สิบ่เห็นหน้าตาความงามเนาะค่ะ ของสีสันแกงบวชยายลี ย้านคลิปหลุดก็ย้านเนาะค่ะ เพราะว่าเคยถ่ายแล้วคลิปก็หลุดก็มีค่ะ บ่ได้อันนี้ซ้ำ ผู้เฒ่าหัดเล่นยูทูบเนาะค่ะ ก็จักสิถ่ายอีหยัง บ่ได้ไปไส อยู่แต่กับบ้านนี่ล่ะค่ะ ถ่ายอาหารการกินแหน่กัน นี่ล่ะจ้ะ หน้าตา รอเพิ่นเดือดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดือดก็สิปิดเลยดอกค่ะ เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นเละเนาะค่ะ นี่จ้ะ น้ำหันยายก็เติมน้ำตาลทรายแดงไปเคิ่งทัพพีเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลปี๊บก็เคิ่งถ้วย ถ้วยน้อยๆ นี่แหละจ้ะ คือว่าจะบ่เน้นหวานเนาะค่ะเนาะ ถ้วยนี่จ้ะ ถ้วยน้ำจิ้มนี่แหละจ้ะ ยายก็เติมไปเคิ่งถ้วยจ้ะ เดือดแล้วก็สิปิดค่ะ เวลาก็แล่นเร็วค่ะ ทันการบ่เนาะ นี่ค่ะ เดือดแล้ว เปิดฝาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมันสิพุ่งขึ้นมา เพราะว่ามีกะทิ นี่แหละจ้า นี่แหละจ้า หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แกงบวชฟักทอง มันแครอทผสมกันค่ะ หน้าตาก็สิทรงนี้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เวลาก็เดินไปไกลล่ะ นี่จ้ะ หน้าตาของแกงบวชฟักทองญี่ปุ่นกับมันแครอท นี่จ้ะ เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวยายลีก็สิปิดไฟเนาะค่ะเนาะ คือบ่อยากให้เพิ่นเปื่อยหลายเนาะค่ะ ค่ะ ชมคลิปให้ยายแหน่เด้อจ้ะเด้อ แกงบวชฟักทองญี่ปุ่นมันแครอทเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ